<laughs> พอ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  ยังไม่อยากได้ช็อตเด็ด <laughs> พอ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  นี่ <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีไปยังแฟนเพจทุกๆท่านด้วยครับ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะวันนี้นะ เอา <laughs> คุณปู่ คุณปู่ยังดูดี นิสสันดีเซล คันนี้ลงในเล่ม 145 เลยเองนะ แต่ว่าไม่น่าใช่ครับ น่าอยู่ที่ 160 นี่ แต่เฟืองเกียร์นี่แรงสุดๆ ยางเก้าครับ สงครามโลกนะ ป๋าเด่นบิ้วสีได้ประมาณ 2 ปีละ สวย วันนี้อยู่หน้างาน นี่หน้างานแปลงใหญ่ หน้างานเทดินเราเหมือนเดิม โรยหน้าดินนะ นี่ โรยหน้าดิน นี่ มีหลุมโคลนเหลืออยู่ ไล่ยังไม่ไปไหน เราจะทำยังไงดีครับ จะเอาช็อตเด็ดแบบไหน มาดูกันวันนี้นะ ดูรถไถว่าเดี๋ยวจะได้ช็อตเด็ดไหมนี่ ป๋าเด่นค่อยๆไล่กลบนะ สองหลุม หลุมนู้นด้วยหลุมหนึ่ง นู่นเลย ไล่ยังไม่ไป เสร็จแล้วนะ เก็บงานนะครับ นู่นเจ้าโคมาสู่อยู่นู่น อ่ะ พี่ร็อก พี่ร็อก <laughs> ยังไม่เอาช็อตเด็ดนะ นี่ ไล่ ไล่ ไล่เก็บ พี่ร็อก พี่ร็อก คันนี้เป็นร็อกเล็กครับ 175 เป็นรุ่นบุกเบิกเลย บุกเบิกกับป๋าเด่นทีมงาน มา มา พอ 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 ยังไม่อยากได้
อยากได้คอนเทนต์แบบไหนเลือกเอาเลย
ยังไม่อยากได้ช็อตเด็ด นี่ สุดยอด ทีมงานเริ่มแรกๆเนี่ยครับ เป็นคันนี้เลยนะ เป็นรถของน้องชายป๋าเด่นครับ ตอนนี้ให้ลูกเขยมาขับครับ ไปเลย ไปเลย สภาพยังดีเสียงเครื่องยังแน่นนะ ยังไม่ปล่อยครับคันนี้ ยังเก็บไว้เป็นอนุสรณ์เรา รุ่นสู่รุ่นครับ ป๋าเด่นยังไม่มานะรถไถนะ เก็บงานไปเรื่อยๆครับโรยหน้าดิน เอาหน้าดินโรยอีกป๋าเด่นมาแล้วเนาะ ใส่มากับรถเสียพง อ่ะเสียพงมาแล้วนะ เอาเลยชอบตรงไหนเอาเลย โอ้ยฝุ่นนะ ทั้งแดดทั้งฝุ่นครับวันนี้นะ หน้างานของเราไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้6 ไร่เศษๆครับ ไปไหนบ้านี่ นั่นนั่นนั่น <laughs> อ๋อไปเอาเหลี่ยมนู้น นี่ เจ้าอินทรีแดง ที่ร็อก เครื่องยนต์ 6HE1 ครับ 195 แรงม้า อ่ะตามมาด้วยเสี่ยวหวานเสี่ยวหวาน เออ เออ เออระวังน่วมนะ ลงทำไม ลงทำไม ทำไมไปลงรถไถ <laughs> โอ้ขึ้นเลยเสี่ยวหวาน เอาเลย พุ่งเลย ถึงตรงไหนอยู่ตรงนั้นลำเลย <laughs> เออ พอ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  เออ ปึ๊บ ไปว่ะขึ้นไปว่ะ อ่ะป๋ามาแล้วครับ ป๋าทิ้งสับระเบิด เจ้า F18 ครับ โอ้ เยอะเหมือนกัน ตกขี้ตมเลยตรงนี้มัน มา มา มืดฟ้ามัวดิน สับกระจุยกระจาย หมาหมูกระเด็นกระดอนหมดครับ <laughs> โอ้ มา โบกปลาก่อน มา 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 <laughs> พอ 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 ยังไม่อยากได้ช็อตเด็ด <laughs> โอ้ โอ้ พุด โอ้ย ตรุม มาทิ้งสับระเบิด โอ้ กองใหญ่เลย กองเบิ่มเลย อ่ะ เติมตรงนี้อีกเที่ยวหนึ่งพอครับ ไป ไป คุณปู่หน้ายาว เดี๋ยวมาดูกัน มาแล้วครับ คุณปู่ ขับโดยเสี่ยชาเรานะ เสี่ยบัญชา กลับมาควบคุณปู่แล้วครับ นี่ แรงจัด แรงจัด มาดูขึ้นตรงนี้ บึ๊บ บึ๊บ นี่ อ่ะ เดี๋ยวโบกก่อน อ๋อ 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 นี่ <laughs> เออ เห็นไหมนี่ แจกตัวไปไหนเนาะเลย เรียบร้อยครับ นี่ ได้บรรยากาศสมัยเด็กๆ <laughs> กระบอกยิงหลังนะคันนี้นะ <laughs> เรียบร้อยดีครับผม โอ้ มันหล่อนะ คันนี้นะ สับสอง โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ